ก่อนอื่นอาจารย์นันขอขอบคุณท่านเจ้าของลายมือที่ให้ลายมือ มาเป็นวิทยาทาน ขอให้ท่านประสบผลสำเร็จในชีวิตการงานการเงินและความรัก คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์อยู่อย่างมีความสุข ขอเริ่มวิเคราะห์ลายมือเลยนะคะ ลายมือท่านนี้เริ่มจากด้านซ้ายมือค่ะ เส้นชีวิตค่ะ เส้นชีวิตยาว มาถึงส้นมือนะคะ เส้นชีวิตยาวมาถึงส้นมือ แล้วก็มีเส้น ค้ำยัน มีเส้นหลักทรัพย์ เริ่มจาก ระหว่างนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ เส้นยาวลงมา แสดงว่าบุคคลท่านนี้มีสุขภาพที่แข็งแรง ชีวิตความเป็นอยู่สุขสบาย มาดูเส้นสมองนะคะ จากเส้นสมองค่ะ เส้นสมอง จากเส้นสมองเริ่มจากเส้นชีวิตติดกันอย่างนี้ มาตรงนี้นะคะ มาทางปลาย ก็มีรอยแยกนะ ทางสมองมีรอย แยกนิดนึงนะคะ ก็เป็นคนที่เฉลียวฉลาด เป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี แล้วก็เป็นคนที่วิเคราะห์ เป็นคนที่ ใช้เหตุใช้ผล มาดูเส้นใจนะคะ เส้นใจผ่านมาถึงเนินพฤหัส แล้วก็มีเส้นตรีนะ เป็นรูปตรีศูนย์แยกเป็น3เส้น 3 สาย 3 ทาง ก็แสดงว่าเป็นคนที่มีความคิดปฏิบัติไหวพริบดี แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี แล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่น่าเชื่อถือ เป็นคนที่มีคุณธรรม มีความ มีธรรมะค่อนข้างสูง แล้วก็มีเส้นหนึ่งนะคะที่มาเชื่อมกับสมอง เส้นใจอะค่ะ ลงมา เชื่อม นี่นะคะ แล้วก็แยกตรงนี้แยกเป็น2ทาง เส้นใจ แยกข้างบนเป็นตรี แล้วก็แยกตรงนี้เป็น2ทางนะคะ ลงมาที่เส้นใจ ปรากฏว่าท่านก็ไม่กล้าตัดสินใจอะไรนะคะ มีความเป็นลังเล ในตรีศูลที่เห็นก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จ และดูในเนินพระหัตถ์ก็เป็นเส้นสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะรูปตาข่ายเนี่ยแสดงถึงว่าท่านมีหลักทรัพย์มีที่ดิน ท่านก็มีที่ดินและมีบ้านเป็นของตัวเองเป็นคนที่มีวาสนานะคะมาดูเส้น เสาเส้นเสา จากเนินเนปจูนเนินเนปจูนนี่เนินเนปจูนนะคะแล้วก็เป็นรูปสามเหลี่ยมลงมา เริ่มจากเนินเนปจูนขึ้น มานี่ แล้วก็มีเส้น กากบาท เสาเริ่มมาจากเส้น เนินเนปจูนขึ้นมา ตั้งตรงมาแสดงว่าเป็นบุคคลที่มีโชคมีวาสนาที่สามารถทำภารกิจต่างๆได้นะคะ แล้วก็มาเชื่อมกับเนินเสา เส้นนี้เชื่อมขึ้นมาเป็นรูปแยกเป็นรูปตัว Y กวักปากกว้างแสดงว่าได้รับเงินทอง รับทรัพย์ ให้ ท่านเอาแก้วไวน์ปากกว้างใส่เหรียญไป ไว้บูชาที่หิ้งพระก็จะได้เงินทองหลั่งไหลเทมานะคะพอ ตรงที่ระหว่างเส้นที่จะเชื่อมต่อเป็นเส้นกากบาทเนี่ยระหว่างเส้นสมองกับเส้นใจอะค่ะมีเส้นกากบาทแสดงว่าบุคคลท่านนี้มีสัมผัสที่6มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีคนที่ช่วยเหลือ ท่านก็ สำเร็จคือช่วยเหลือกิจการต่างๆท่านก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไม่เป็นพยันตรายเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ถัดมาดูเส้น การเงิน เส้นการเงินของท่าน เริ่ม ที่เริ่มเนี่ยเริ่มจาก ที่ลาภอังคาร จากเส้นสมองขึ้นมาค่ะ ขึ้น พอจากเส้นสมองขึ้นมา ก็แยกเป็นมีสองเส้น แล้วก็เป็น ดอกรูปดอกจัน แล้วก็ตกล่อง ค่ะ แสดงว่าเส้นการเงินเนี่ย ได้มาจากสติปัญญาอันชาญฉลาดของท่าน เป็นคนที่อุตสาหะวิริยะ แล้วก็มีเส้นการเงินขึ้นมาเป็นลูกดอกจันแล้วก็มีหลายเส้นแสดงว่าการงานการเงินมาได้หลายทาง ตรงที่มีเนินเป็นดอกจันตรงเนินอาทิตย์ หมายถึงท่านมีเกียรติยศชื่อเสียง เป็นบุคคลที่มีบุคคลนับหน้าถือตา แล้วก็มีคนมาติดต่อธุรกิจด้วย แต่ มันก็มีปัญหาอุปสรรค ที่มีเส้น พอเป็นดอกจันเนี้ยก็มีบางช่วงที่มีอุปสรรคมันไม่ได้ราบรื่นหมดนะก็จะต้องดูว่ามีสิ่งอะไรที่มาเพราะว่าเนินพุธค่ะ จากเนินพุธเนี่ยเป็นรูป V เช่นกัน แต่มีเส้นตัด จะมีปัญหา และถัดจากเนินพุธ ไม่ใช่ค่ะเส้นสมรสในเนินพุธ จะเห็นเป็นแยก ตรงปลายเป็นแยกปากซ่อมก็แสดงว่าท่านกับคู่ของท่านบางครั้งความคิดเห็นไม่ตรงกัน ไม่ลงรอยกันนะคะ ดูลำดับถัดไปค่ะ เนินศุกร์กันบ้าง เนินศุกร์ ตรงเนินศุกร์เนี่ยมีเส้น มันนี่ลายเดี๋ยวอาจารย์ขอเขียนเป็นสีแสดงว่าเป็นคนมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีเงินทองเพราะมีเส้นมันนี่ลายมาดูเส้นมีเส้นอุปถัมภ์ค่ะ มีเส้นอุปถัมภ์ เริ่มจากเส้นชีวิต ตรงมานี่ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ เป็นช่วงๆน่าจะมีปัญหา ช่วงที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยย้ายผู้อุปถัมภ์หรือเปลี่ยนคนนะคะ แล้วก็ในแต่ละช่วงเนี่ยก็มีเส้นขวางแสดงว่าผู้อุปถัมภ์นั้นมีปัญหา แล้วก็มาช่วงบั้นปลายชีวิตก็เปลี่ยนตรงนี้ก็ดูแล้วก็จะเป็น ลูกให้ ความอุปถัมภ์ช่วยเหลือต่อจากคู่ครองนะคะ ช่วง ในเส้นของเสา เส้นเสาเมื่อกี้อาจารย์ลากเส้นไปแล้วแต่ว่าในเส้นเสาเนี่ย ก็จะมี เส้นอุปสรรคตัดเป็นระยะระยะ ที่เท่าที่เห็นนะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ ตัดเป็นระยะระยะก็แสดงว่าท่านฝ่าฟันอุปสรรคตรงนั้น ดีขึ้นมาเรื่อยๆในเนินเนปจูน เนินเนปจูนมีปลาตะเพียนอยู่ตรงนี้ค่ะปลาตะเพียน แสดงว่าท่านเป็นคนที่มั่งมีอุดมสมบูรณ์ ไม่ขาดแคลนเพราะว่ามีปลาตะเพียน มีกินมีใช้นะคะ แล้วก็ ตรงเนินจันทร์จากเนินศุกร์มามองเนินจันทร์เดี๋ยว ตรงเนินศุกร์อาจารย์ขอพูดให้จบตรงนี้ได้เลย จะเห็นว่าตรง หัวแม่มือ จะมีเส้น เนี่ยเหมือนดอกจันนะคะ ก็เป็นคนที่ มีลางสังหรณ์ สามารถ เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ คือฝันแม่น ฝันเป็นจริงนะคะ มาตรง เนิน จากเนินนี้มาเนินจันทร์ ตรงช่วง เนินจันทร์เนี่ย ท่านก็มีเส้นเดินทาง เส้นเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยค่ะ เส้นเดินทาง เส้นเดินทาง แล้วก็มีเส้นพุธ เส้นพุธ นี่ มานี่นะคะ ขึ้นมา เส้นพุธจากเส้น วาสนามาถึงเนินพุธเนี่ยก็แสดงว่าท่านเป็นคนที่ทำธุรกิจเจรจาต่อรองได้สำเร็จ มีรูป กากบาทข้างเส้นเสา แสดงว่าท่านเบื่องาน ดู ตรงรูป สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมขุมทรัพย์ ท่านเป็นบุคคลที่มั่งคั่งร่ำรวย มีกากบาทตรง เนินจันทร์ เรื่องทางน้ำ เกี่ยวกับเรื่องทางน้ำ อาจจะลื่นหกล้มหรืออะไรอันตรายถ้าเดินทาง แล้วก็ดูแลเรื่องมดลูกและรังไข่นะคะ มาทางด้าน มือขวาบ้าง มือขวาก็จะเริ่มตรงที่ เส้นชีวิตเช่นกัน มีปลาตะเพียนต้นๆด้วยก็แสดงว่ามีกินมีใช้ นี่ค่ะ ยาวมาถึง เนินเนปจูนก็มีสามเหลี่ยมนะคะ มีหลักทรัพย์ มีหลักทรัพย์ค้ำยัน แล้วก็มีเส้น อุปถัมภ์เช่นกัน มานี่เลย แล้วก็คนที่ อุปถัมภ์ก็จะมีปัญหาของเขานะคะ มีปัญหาอุปสรรคบ้าง มาดูเส้น สมองค่ะ เป็นบุคคลที่มีความสุข ในการดำเนินชีวิต มีอุปสรรคบ้างนะคะ ตอนตรงที่มีกากบาทบนเส้นชีวิต เนี่ยตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะกากบาท มีกากบาทบนเส้นชีวิตก็แสดงว่าระยะนั้นมีหนี้สินเกิดขึ้น ไปดูเส้นสมองค่ะ เส้นสมองติดกับเส้นใจ มาถึงเนินจันทร์ แล้วในเส้นสมองเนี่ยก็จะมีเส้นตัด ก็แสดงว่ามีศัตรูคู่แข่ง ทางด้านเส้นใจ เป็นรูปตีค่ะ เป็นรูปตีแยก แปลว่าทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี สำเร็จในการงานหลายด้าน เนินพฤหัสก็มีรูปปลาตะเพียน เป็นรูปปลาตะเพียนสิเป็นรูปสี่เหลี่ยม เป็นรูปปลาตะเพียนมีหาง ก็แสดงว่าเป็นบุคคลที่มีหลักทรัพย์ มีที่ดิน มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ต่อจากนั้นก็ไล่มาดูแต่ละเนินนะคะ เนินพฤหัสเมื่อกี้นี้ ก็มีบุคคลที่เคารพยกย่องรูปกากบาทนี้ก็แสดงว่าความรักของท่านกับคู่ของท่านราบรื่นนะคะ เส้นเสา เส้นเสาเกิดจากเนินเนปจูน อ๋อ มีจุดอะไรดำๆนิดนึงนะคะ ตรงเนินเนปจูน เส้นเสา เริ่มจากแรกเกิดมาเลยนะคะ ไล่มา จนอายุ 35 แล้วก็ได้เปลี่ยนแนวทางการทำงานดำเนินชีวิตมานี่ แล้วก็มีเส้นเสาขึ้นมานี่นะคะ ขึ้นมานี่ แล้วก็มีเส้นแยก การเงินมาหลายทางค่ะ แต่ตกล่องนะคะ ต้องเก็บบ้าง การเงินตกล่องแสดงว่าสินทรัพย์ที่หาได้มากท่านก็ใช้มาก เนินอาทิตย์ค่ะ จากเนินเสามาเนินอาทิตย์ เราจะเห็นเส้นการเงินค้ำยันเลยนะคะ แสดงว่าได้รับเงินทองมา ก็มีหลักทรัพย์ค้ำยันอย่างดีนะคะ แล้วก็ได้เกียรติยศชื่อเสียงค่ะ เพราะว่าดูแล้วเป็นรูปดาวนะคะ แล้วก็เนินนี้มีรูปเกาะ มีรูปเกาะระหว่างนิ้วนางกับนิ้วกลาง ถือว่าเป็นคนชอบทำบุญทำทาน ตอนนี้มาดูเส้น ท่านต้องดูว่าเกี่ยวกับเรื่อง ดูแลเกี่ยวกับเรื่อง ปัญหาด้านธุรกิจ ปัญหาด้านธุรกิจของท่าน นะต้องดูแลอาจจะมีปัญหาเส้นตรงนี้ที่แยกๆเนี่ยหมายถึงลูกสาวลูกชายนะคะท่านก็คิดถึงเขา แล้วก็เส้นสมรสดูแล้วก็เป็นตัวแยกเหมือนกันเหมือนเดิมเหมือนข้างด้านซ้ายก็แปลว่าการพูดคุยเรื่องต่างๆอาจจะความเห็นไม่ตรงกัน แล้วลายมือท่านก็มีก้นหอยนะคะก้นหอยตรงเนินนี้เนินพุธ มีเส้นมีลายมือเป็นก้นหอยอ่ะ เนินพุธกับเนินอาทิตย์แสดงว่าเป็นคนที่พูดเก่งมีอัธยาศัยดี ไล่ไปถึงเนินศุกร์นะคะ เนินศุกร์นี่อาจารย์มองว่าเป็นปลาตะเพียนเนาะ ถ้ามีปลาตะเพียนแปลว่ามั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็เส้น เนินศุกร์เนี่ยจะมีเส้น อุปสรรคตัดกับเส้น ผู้อุปถัมภ์ก็อาจจะมีปัญหาเป็นช่วงๆกับคนที่อุปถัมภ์ท่านนะคะ แล้วก็มีมันนี่ไลน์เหมือนกันมันนี่ไลน์ เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายแล้วก็มีเส้นเสาจากเนินจันทร์ มาอาจจะ มีการเดินทางการไปเจรจาเกี่ยวกับธุรกิจที่ต่างประเทศได้แล้วก็กากบาทเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางน้ำระวังลื่นในห้องน้ำก็ได้หรือเป็นอันตรายเกี่ยวกับทางน้ำหรือเป็นเหน็บชานะ ระวังนะคะ เป็นตะคริวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วน ตรง กลางใจกลางฝ่ามือ ก็มีกากบาทก็แสดงว่าเป็นบุคคลที่ มี สัมผัส กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลใต้ คือในเนินนี้ มีพระเกศคุ้มครองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ท่านก็จะแคล้วคลาด อันตรายต่างๆนะคะ มาพูดถึง ดวงตานกฟินิกซ์ตรงนี้ท่านสามารถล่วงรู้เหตุการณ์สัมผัสที่6ล่วงรู้เหตุการณ์ได้ล่วงหน้าท่านฝันแม่นนะฝันเป็นจริง ก็สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ อาจารย์มองตรงนี้นะ เหมือนกับปลาตะเพียนตัวใหญ่เลย นี่ ท่านก็ ไม่อดนะ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ดูแลได้ทั้งครอบครัว แล้วแถมมีสี่เหลี่ยมข้างในปลาตรงนี้อีก รูปซ้อนเลยนะคะ เป็นคนที่รักสงบ <laughs> สี่เหลี่ยมนี้คือรักสันโดษรักสงบนะคะ แล้วเจ้าของลายมือท่านนี้สามารถใช้ชีวิตก้าวข้ามปัญหาต่างๆ เพราะในแต่ละช่วงเนี่ยท่านมีปัญหาอุปสรรคที่จะก้าวเดิน แต่ว่าเพื่อหลักทรัพย์เพื่อการงานที่มั่นคง ท่านก็ลุล่วงมาได้นะคะ ตามที่อาจารย์บอกไปแล้วว่าแต่ละช่วงชีวิตนะคะ ท่านมีปลาตะเพียนบนมือ ท่านก็เป็นคนที่มีกินมีใช้ไม่ขัดสน แล้วก็มีข้างล่างเป็นรูปฐานกว้างนะคะ ใต้เส้นเสาเนี่ยฐานกว้างตรงเหนือเนปจูนเนี่ยท่านก็มีหลักทรัพย์แน่นอน มีรูปสัญลักษณ์ Lucky M คือเป็นคนที่มีเงินล้านได้จับเงินล้าน 10 ล้าน 20 ล้าน ซึ่งท่านสื่อสารภายในแล้วก็จะออกมาสู่ภายนอก แล้วท่านก็ลงมือทำตามที่ฝันตามที่ท่านต้องการปรารถนา รูปในเนินศุกร์ของท่านน่ะเป็นตะแกรงตะแกรงตะแกรงแปลว่าท่านยังกังวลสิ่งต่างๆนะในครอบครัวท่านก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีความสุข เพราะท่านยังเป็นกังวลเป็นห่วง เป็นห่วงคนรอบข้าง เป็นห่วงกับทุกๆคนค่ะ อาจารย์ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านประสบผลสำเร็จ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ได้สมความปรารถนาทุกประการค่ะ